ห้องเพลงไปน้ำใช่ไหม
นี่มาใส่เลขสองแล้วจัดไป สบายดีทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ห้าสิไปใส่
ไปไถนา
ไปไถนาตามเก่าตามเคยตอนนี้นะบ่าวลงไปติดรถไถให้แล้วเนาะ
ไถได้แต่ติดบ่ได้
มันติดยากรถคันเนี่ย นะบ่าวมาไถนาซอย
เด้น้ำมันแพงเข้าเก่านี่เดี๋ยวไปใส่ถ้าเบิ่งก็บ่ซื้อ
เอาน้ำไปใส่
โอ้
ไป ถือพาไปตัดไม้เลยเนาะ
ต้นไม้มาสานสักกะแตะ
เมื่อเช้านี้พ่อถ่ายเฮ้าบรรลุงถ่ายเนาะเตย ค่าค่าสารนั้น
พ่อบ่ได้ไถ
ผ่าเฮ็ดนั้นออมเถี่ยงเด้ นะบ่าวไปติดรถให้ล่ะเราติดได้อยู่ปะ
ได้
สาวเตยเพิ่นไทยแล้วจักให้เตยเมื่อวานนี่ มือใดเนาะมือมือก้อนเนาะได้ชิบก็ให้ป๊อตกเก่งขนาดเลย หักหักให้บ่ใหญ่เนาะ สิบสี่ให้พอ ให้หน้ายาวเด้อบ่นี่ โอ้น้ำไหลขนาดเลย เย่ติดแล้ว ตัวใส่น้ำมันบ่นะ <laughs>
น้ำมันแพงน้ำมันแพง
น้ำมันแพงเราต้องใส่น้ำมัน <laughs> คือ โรยน้ำมันและน้ำซื่อๆ
น้ำมันแพงไม่ใช่น้ำอันนี้นะ
เอาไปที่ใดเตยไทยดิ เออน้องเตยเป็น สุดเก้าตินี่ สุดเก้า
เดี๋ยวเป็นช่วง เบิ่งสังเกตเบิ่งรถ
<laughs> เปลี่ยนแต่ทรง ก็เข้าต่อเด้อต่อข้างหลังอ่ะ โอ้แดดเด้อ
ลงว่าดิ
เอายังลง ปีนี้บริจ้างคนไทยนะนะปีนี้สาวเตยจัดการเอง พูดนะบ่าวของเราไปแล้ว เพิ่นมาติดรถไถให้เนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นไถเมื่อวานนี้ โอ้เมื่อวานนี้เพิ่นไถยังลุ่มเนาะ เกือบแล้วเลยใกล้สิแล้วแล้วนะทุกคน ใกล้สิแล้วแล้วเด้อ ไผว่าสิมาซอยเลยฮีบฟ้าวมาเด้อมันสิแล้วป้าละเด้อน้องเตย
เมื่อเข้ากะให้เล็กหนึ่งก้อนละเข้าเองท่าน
น้องเตยสิจัดการเอง ทำพีชเพิ่นว่าใส่เล็กหนึ่งเบาๆไปก่อน
เรียน
สบายสบาย
เรามันหรือว่าต่อเห็นอยู่เนาะ
ไถไถจังนั้นมันแล้วสิบ่ได้ไถนะ
คนละให้
มันแล้ว คนละให้โอเคโอเค แข่งกันไถหน้าเด้อสิได้จะพูดสิได้พูดละจักให้ แน่มาใส่เลขสองแล้วจัดไป ไว้ได้ใจดี ให้มันวิต่อสักก่อนอย่างใส่เลขสอง
เล็กใส่ต่อให้เล็กหนึ่งเหรอ
<laughs> พอต่อแล้วใส่เลขสองยกล้อข้ามรถ
มาตองแค่เล็กสอง
โอ้ไวขนาดน้องเตยไทยแล้วให้ล่ะ ใส่เลขสองเลยเพิ่นว่า เพิ่นบ่มักเลขหนึ่งเนาะมันซาโพดเพิ่นว่า นี่ใส่เลขสองแล้วไปเลยเลยเนี่ย โอ้ไวขนาดเลย เร็ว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  สั่งอีกได้ <laughs> โค้งระวังเลยโค้งเด้อ โอ้อยู่ต่อพวกกระต่ายเป็นเด้อ บ่ธรรมดาอีดี โอ้ขึ้นต่ออีก <laughs> โอ้ยเนาะ เหยียบต่อไปเลยมันเฮ็ด โอ้ยไว้หลายตามค่อยเด้อ
ถอยถอยไปนะ
<laughs> อย่าตามค่อยเด้อโอ้ยตายตายตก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  ตกคันนาค่อยตกคันนา โอ้ยโอ้ย ย่างบ่ทันฮอดรถเนาะรถจังสิตาม แล้วแล้วเก่งแท้เย่ยกโปยกโป <laughs> ไหน I love you ซะอีก โอ้ ถึงตาค่อยไถ่ละเด้อให้ยาวแท้เนาะ ให้ถึงยาวเด้อ
งู
ฮะ
งู
เฮ้ยบ่ไปแล้วงูยาน ค่อยย่านงู นี่เอาขึ้นนี่เลยนี่ขึ้นขึ้นไกลขนาดเลยนี่ โอ้โหให้นี่นาวเด้อ จอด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  เอาลมค่ะแต่เนาะวันนี้ แต่งให้ค่อยอ่าแต่งให้ค่อย โอ้ยอย่าเฮ็ดมัน
<laughs>
ตาค่อยเด้อเด้อ
ได้ให้หนึ่งแล้วเด้อ
ให้เลขหนึ่งวะนี่
ใส่เลขหนึ่งเป็นโลด ไถหน้ารถแข่งรถค่ะ ซื้อสองนิ้วใส่กล้องตัวไหม อันเด้เลขสองแล้วเด้เพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ทันใจ
แล่นนะคะแล่นเลย
เลิก
แล้วก็มีแล้วที่ทางได้ใจค่ะ เมื่อหน้าค่ะพระท่านแล้วเนาะ
ใส่เลขหนึ่งซ้ำพอดีซ้ำเต้าย่างเนาะ แต่ว่าถ้าหอบนอกก็ใช้เลขหนึ่งก็โอเคเพราะว่ามันเลิก เล็กน้อยเฮาเสียนเดียวในแจนั้นบ่ทัน <laughs> อย่าไว้ใจมัน
ไปรุ่นใจยอ
สาซ้ำใดกะซ้ำนี่ละ
โอ้หักไหม เราเด็กหนึ่งไปก่อน มันเมื่อยไว้
ใจเย็นๆ
เฮ้ยว่าไม่ต่อไม่เอาดูต่อ ตัวนี้แหละ โอ้ยโชคดีขนาดที่มันมันไข่กับโบได้แน่เด้อ
แต่มันมีน้ำมันสิยากเนาะมันสามารถละแข็งถ่ายยาก เพราะว่าดินชุ่มๆแบบนี้มันถ่ายง่าย นี่มีน้ำแบบนี้นะถ่ายยาก หาห้องที่ถ่ายก็ยาก นี่ให้เทิงนี่มีน้ำ ยังบ่หลายเนาะยังท่อแถวน้ำมือนี่ละ ทั้งลุ่มถ่ายแล้วบ่แล้ว
มานั่งมีแบบนี้ข้าวเรียบ
บ่เข้ากันยันลงไปสิยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อยามเข้าใจ อ๋อยามเข้าใจ
คำมันบอกเข้ากับปั๊บลงอีเข้าใจบ่เข้าใจละบ่
เข้าใจเยอะพอดีพอดี
พอดีแล้วบ่
เอาเลิกไลน์
เอาเลิกลายใส่ยาก เดี๋ยวพาเว้ยลุ้นใจฮอนเนาะใส่เลขสองเป็นรถ นะบ่าวใส่เลขหนึ่ง ใจเย็นๆเราอ่ะ โอ้เห็นกระติกน้ำอยู่ไกลๆไปหากินน้ำก็ <laughs> ที่แล้วล่ะ เป็นมหาโจรได้มาเลย
น้ำเดี๋ยว
เว้ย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 
เอ้ยงามอยู่ได้เหย
เดินแบบ เฮ็ดหยังวะ ฮอนแอลไปน้ำหนูไหม
ไหนหน้าไหนให้ลูกจำ
ฮอนแอลไปน้ำ ส่งกะหาถัด เยียบ
ก็พูดเปลี่ยนแล้วนะ กินเงินแข่งก้อนอ่อน
กิน
เอานะ ก็นักเด้ บ้านนะ
มาติ ฮ้องเพลงไปน้ำเลยไหม
อ่า
<laughs> มองรถไถนะ
ว่าไงนั่นปะ
เออลงให้นั่นแหละ คุณลงให้นะพี่พ่อเก็บไหมพุ่น เราจะตามไป
ซิวแพง
ซิวกำลังบดคัก เนี่ยได้บ่นี้คือบ่ปาดเลย <laughs> อย่านะ
เอาซิวแพงเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคนไทย อ่านว่าไปได้ใจไหม
เออเออเออ
รถไถนาเดินตาม
<laughs> แม่นความ
ลงใส่เนาะ
เออให้มีก๊กขี้ซี่หั่นล่ะ เออ น้าบ่าวไปใส่เนาะ น้าบ่าวไปไหนน้าบ่าวอะ น้าบ่มาไทยเหรอ
เพื่ออะไรคุณจิโร่ แล้วเป็นคุณจิโร่แล้ว
แล้วคุณจิรอดิไป
อ้อยเขาไข่
ไปเบิ่งแล้วคุณจิรอกันเนาะ เราได้อยู่ปะ เรียกแล้วคุณจิรอ เอ๊ะบักต่อกับมะพร้าวอยู่นี่เนาะ มะพร้าวถ้ากินจิรอนะมาฮะ
หนึ่งไว้เอาไว้สูงๆนี้ต่ออีก
ต่อ ไอ้มึนบ่อยู่ละเพิ่นบ่ได้กินจิหล่อแล้วแต่เก่ามีแต่ถ้ามึนเพิ่นขวัดแล้วก็น้องต่อเพิ่นสิมาลอยกินเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องอืม เพราะว่ามันกินมากไหม เอ้าอยากละสิ อยากละสิ บ่ให้ เปลี่ยนกันไทยคนละให้ <laughs> มันบ่แพงเพิ่นนะคะ มันบ่แพงเพิ่น เรียนแพงคอยไปเห็นมานะ อย่านะอย่ามาเลย มันมีแต่ยังมาเลียกองนะ
ให้น้ำเปล่าถ่ายต่อเหรอ เอาเตยผ้าใส่เล็กสองแล่นวัดซ่า
ไปเบิ่งเล่าปะ
หอบไปต่อไปไป เบิ้งไปอยากไปบ่
อุ้มไป เออ กระเดียกกระเดอปะ
จะเอสบายดีสบายดีท่านผู้ชม
อีพออูดควันแล้วนี่ แล้วจุดหญ้า นี่ทางค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นๆเด็กๆผู้ซ้อมก็ได้ มันย่างน้ำ ไปต่อไป เออ เออซอยให้กำลังใจนี่ อืมไปเลยไปเลย เออ ทางนั้นเห็นอย่างอะนะ นึกว่าเพิ่นปานคันนาแท้เพิ่นไปคุดคันนาตีบอกว่า อ้าวคันนาขาดบ่เด้อ อีพ่อไม่ใช่ปานลูกสาวไม่ใช่คุดเนาะ คักนะ เว้าขวัญเพิ่นเมื่อกี้นี่ได้ยินบ่
ว่า ว่ายัง ว่ายัง
พาคุดกันหน้ามึนบ่เดา
ที่หล่ออยู่ข้างหน้ามันเลิกพูดของบ่ได้ยันข้างหน้าพี่
อย่าคุดได้กันนะผู้ผู้ไปพ่อเฮ็ดหยังไปแม่ไปเก็บไม้ช่วยเรา ตามมาตามมา คำเฮียคำเฮียเก็บเอา
ใช่ไหม ใช่ไหมขึ้นไปโอ้เฮ้ยค่ะมันหาวเบิดละ
เป็นตะยานเวลามาดำหน้า
เวลาดำหน้านะ
บูบัมบึมบัมบึมบัมลงมาเห็นเลย
ใช่ไหม ดำน้ำกับปักตีนหน่อยเนาะ
เก็บขึ้นเก็บขึ้นเอาไปดังไพ่
ค่อยสบายสบายดีวะ ห้องบดเดิน
มันหาวบ่ล่ะ มันหลายปีสี่ซาดล่ะ
อยากไปพูดลงมา มัน โอ้กำลังลุก เผาท่านเผาท่านไหนนี่ โอ้เอาบ่เห็ดพื้นได้ได้นี่
บ่อันแล้วเขากับปลูกอันนั้นอันนี้ใส่มันก็งามแหละ
เนาะมันก็งามเลย
Yes จ้ะ
ก็บ่ทันละเบิ่งกาได้แต่แต่วาดนะตั้งแต่ค่อยวาดไปเบิ่งก็
ค่อยเบิ่งคู่มือค่อยจบ
เอฟเฟกต์
เอ้ยพี่ตาก็
เหม็นเด้
สิให้แนวเฮ็ด
เออ
ค่อยเบิ่งคู่มือได้ค่อยจอบคู่มือ
ก็ ยาวละ
มื้อเช้านี้ก็ไก่ลงมาเป็นฝูง
โอ้ งามบอกาขวาน ว่าลงไปเบิ่งอันบอนเจตุวานก็เป็นอะไร
เป็นรักเขาเน่น บนผ้าดำปืดนี่เด้
ก็ห้างบนนี้นะ
แน่ เคี้ยวห้างเหรอคะ ไผเคี้ยวห้างว่านห้าง
บ่อีเมียบ่มัก
บ่แม่นเด้อค่อยเว้าซื่อๆ
ไปเกี่ยวห้าง
<laughs>
อีแม่มาว่าบ่ว่านที่มันสิล่ำน้อยเพิ่นก็เลยแบบ ห้างห้าง
ลำน้อยละหากมันน้อยแล้วมันก็ดำกับมันนานติด
บ่ตอนเฮาว่าน่ะจะคือว่าเม็ดข้าวนั้น
มันรีบ
ติดกันแล้วแหละออกมาที่ห้าง
มันรีบเขารีบ
เออเม็ดมันบ่ออกก็มี พอเมื่อบ่ฮาบัดนี้
เมื่อแล้วเมื่อตัดใหม่
เลยเอาบ่ลำนี่ นี่ลงมาง่ายได้เนี่ย พันแหละลงมาเลย
เอาลำที่มันคิดว่าออกมาได้
นี่มันแก่นี่ได้ได้ตัวนี้พันละมันจะลงมาที่เลย อ่ะลงลง บ่เสือเด้อโอ้หน่อไม้ที่อืมหน่อไม้
ทำไมใส่ทำไมบ้าน
โอ้ หน่อไม้ คน
ไม่ใช่เอออะ
คนเบิ่งนี่
เอ้ย
โอ้หน่อใหญ่ขนาดเนาะ
พอดีได้ล้ำมันอีกเนาะไว้จักตอกเขาสิบ่กินมันบัดนี้มันเบิดยามล่ะเด้
เออ เฮาบ่ได้เอายามฝนแล้วเนาะ
เบิดยามกินหน่อไม้ไฟบ้านแล้วเนาะ
อ๋อคำไปหายามนั้นอู้คักและหาเป็นใดไปนี่ อึบอึบ
ปีนก่อนหน่อไม้
พยายามเด้
หน่อไม้เฮามีแต่น้ำได้ก่อไผ่เฮา หน่อไม้ไผ่บ้าน
หาบน
หน่อไม้ไผ่บ้านแต่ปลูกอยู่หน้าก็ยังเอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านอยู่เนาะ คือบ่เอิ้นหน่อไม้ไผ่นา
เออเนาะ อืม แข็ง
ทะลุนน้ำกันเด้อเฮาเสียลงใดบ่
ได้อยู่ได้ น้ำใหญ่เนาะ
เฮาเสียไปเอาเอ้ยเฮาสิไปเอา <laughs> เฮาสิเอาไปสาน ผ่ากระตาด
ปวดแขนพัดแป๊บ
เฮ็ดคล้ายๆคือมุงเพดานเนาะแต่ว่าเฮาเอากระดาษลังมาเฮ็ดอันมาสานใส่มันสิลงได้ติ มันอึมๆแล้วได้นี่ ลงมามันก็สิฆ่ากอไม้นี่แต่ว่า เฮ็ด
ปากกาเด้อ
เฮ็ด
เจ็ดบ่ลงถาม
ทับโหคอยกับพ่อแม่พี่น้องเราดิ
โอ้ยมันไปว่ามันมัน มันต้องมาทับหัวแต่แม่เย้ลงแล้ว
เฮ้ยคุณเนี่ย
บ่มันดีแต่ตื้นเมื่อกี้นี่ฮะเกี่ยวแข้งนี่จะมันเอาแข้ง ก็คือว่ามันสิบ่ลงมาแล้วมีนะ
เออ
อ๋อลำใหญ่แท้
นึกว่ามันจะฆ่าก่อนทำไมเนาะ อ่ะพอดีค่ะ เบิดนี้จะว่าพอดีพอ แล้ว
อุ๊บ โอ้ ได้แล้วเมื่อละ เด้อข้างหลังเด้อ แกน้อยยิบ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 
ระวังเต่งกันหน่อยเด้อ
โอ้ยเต่งกับปีมเลย โอ้บ้าไปนี่แหละ
ไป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 เบิ่งตัวเฮ็ดนะอธิบายให้ได้กะอธิบายบ่เป็น
จ้ะ
อันที่เท้าเฮ็ดเมื่อเช้านี้
เออ ฮะ
อันนี้เด้นี่นี่นี่
นี่คือนี่ตัวเขาเห็ดอีสาวนี่ เขาเห็ดนั่นนี่เนาะ อันนี้เขาเอาไอ้อย่างก็แก๊สอันกระเบื้องเนาะ
กระดาษลัง
เออกระเบื้องอันนี้สีอัน
อืม
ติดเฮือนเออเด้เขาก็มาเห็ดแบบโอ้เห็ดบ่ได้ต้องอันบ่ต้องเสียเงินจากบาทเลย
รีไซเคิลไหม
ไม้นี่ก็ของเขาเองแล้วก็เฮ็ดเองอีก
แม่สิปลูกอย่างอันนี้แม่ กำลังพูดละโคอีก ปลูกถั่วดำเอาไว้ต้มหวานเถอะเนาะมันหาซื้อยากเนาะคนบอกค่อยปลูกแล้วคุณมือนี้ พอรถนี้เฮาจักปีแล้วเพาะ แต่หึงแต่ใช่แต่หึง สิบ เศร้าปีแล้วเนาะ ว้าเช้าปีแล้วรถเท่ามึงเลยกว่าเกียร์กับแบบนี้ได้ อีแก่ได้นี่ อันนี้พอจะไปซีดมักแต่ง สีให้มันงามหรือให้มันเป็นมากเพราะ
งาม
ดี ยังอันนี้
เป็นตาโก
ตาพ่อใหญ่สำลิด
สมุนไพร
แผ่นตะโก สีให้มันงามเนาะ มันก็มีเปิดวันนี้เพราะ
นี่นะนี่คือตัวช้าตัวนี้คือตัวไว้
เออ ฉากไพ่ดิ เอออันที่นี่สิกับฉากไพ่เนาะ จะซื้อเท่าไหร่อันนี้
อาเซียนสิบ
ห้าแสนสิบ พันพันเดียวเนอะ ถือแค่เนาะ <laughs> คือถือแค่ว่า
มันก็ที่เขียนป้ายที่พัน มันด้วยห่างลุ่มกับขันเลย
คือเอากระจุ
ใกล้โอ้มันบ่ได้โยลงสบาย
เราจะไปสีดมักแตง อย่างก็
เบิดนี้เศร้าลิตรอีพอวะ
ปุ๋ยแพนตะโกอาหารเป็นอาหารเสริมเนาะ
อาหารเสริม
ใส่ให้หมากมันดกแล้วก็ให้หมากมันจับ
เฮาก็สิได้หลายๆเฮาก็ไปขายหลายๆได้เงินหลาย
ใส่ถัง ใส่อันนี้จักบุ้งเพราะ
ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
แต่เชฟเหมือนห้าสิบ
นี่นี่นี่
ๆพอดีเบิด
สิบห้าซีซีอันนี้
ใส่สิบ
เออน้อยดีนี่ นี่ขีดนี่อันนี้สิบห้าอันนี้เก้า
เสียสิบสี่
ห้าสิบซีซีเบิ้ง
เอาอีก
โอ้เต็มกระปุก
เอาอีกเอาอีก เอาอีก มันหี่เด้
เก็บโหมันมาไว้เด้อ
โบ
บ่เห็นละ
ที่นะนำสิพัดไป
อืม ว่าสินักใส่นี่ซาวลิตร
แบกไหม อ่าฮะสามลิตรนะ
เดี๋ยว
กระเป๋าข้าวให้นักเลยเนาะเพาะ
อืม
เอ้อ
เออฟังห้าสิบโลพุท
กระเป๋าข้าวยังจมได้ห้าสิบโล
สี่สิบห้าสิบพุท
ได้ดอกยังมีสายพายค่ะไหม
สบายเนี่ย
ฮันดีฮันดีฮันดี เอากลับมา อ่องเลยแบบนี้
มันก็จะไปอยู่ลงเอาเนาะ
เอ้ย
ได้ถุงอ่องแล้ว
เอาลงแล้วก็ว่างบ่ได้ได้ป่ะนี่
สายมันเป็นตัวสีขาดแท้
ไผมาหาไปใส่ก็ให้ค่อยซีดนี่แล้วก็นี่พอ
จบงาน
ยกข้าว
จุดๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ขอขอบใจทุกคนที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ บ๊ายบายสบายดีเจอกันคลิปหน้าจ้า ไปลอยน้ำดินก่อน